สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมสาตาคิรายักโข ตัสสะอสุรินโทปวุจจติ ภะคะวะโตจาตุมหาราชา อะระหะโตสักโกตถา สัมมาสัมพุทธัสสาติมหาพรหมเมหิปวุจจติ ขอถวายความเคารพ ท่านพระอาจารย์พระมหานรงค์ชัยสุวรรณวังโส เจ้าคณะตำบลบ่อยางเขต3เจ้าวาดวัดหัวป้อมใน ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูป ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัท ที่เข้าวัดฟังธรรมอยู่เป็นประจำณวัดหัวป้อมใน แล้วก็ลูกๆหลานๆของคุณพ่อประสิทธิ์เป็นต้น ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา ในนมัสการกถา พรรณนาว่าด้วยการนอบน้อม ต่อพระรัตนตรัย เนื่องในวันพระหรือว่าวันธรรมสวนะอันเป็นวันแห่งการฟังธรรม เพื่อเป็นการเสริมธรรมเสริมปัญญาแก่บรรดาญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เพื่อเป็นการ ให้ได้ข้อคิด เพื่อที่จะนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และเพื่อเป็นการเพิ่มบุญกุศล ให้กับตนเองในส่วนธรรมสวนะใหม่คือบุญที่เกิดขึ้นจากการฟังธรรม เป็นลำดับต่อไปพอสมควรแก่เวลา วันนี้เป็นวันพระ แรม8ค่ำเดือน10ซึ่งก็เป็นที่เข้าใจและรับรู้กันว่า ในช่วงระยะเวลา2สัปดาห์หรือว่า2วันพระหรือว่าประมาณ15วันนี้ ก็เป็นช่วงที่ เรานั้นได้มีการขวนขวายทำบุญให้กับบรรพบุรุษ ตามความเชื่อ ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณกาล ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ของเราก็เป็นบุญเดือน10ถ้าเป็นภาคเหนือก็ทำบุญตานก๋วยสลาก ถ้าเป็นภาคอีสานก็เป็นทำบุญเข้ากายศาสตร์หรือว่าทำบุญเข้าศาสตร์ แล้วก็จะเป็นภาคกลางก็จะเป็นทำบุญศาสตร์ไทยและศาสตร์จีนเป็นต้น สิ่งเหล่านี้นั้นมาจากความเชื่อ แล้วก็เราก็เป็นเหตุให้นำสืบต่อกันมา แล้วก็เป็นเหตุให้เกิดความร่ำใสก็คือภาษาทะ อันเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่ครอบครัวในหมู่ญาติพี่น้อง ปีหนึ่งเราก็ถือโอกาสมารวมตัวกัน เรียกว่ามาพบปะเป็นพี่เป็นน้อง ต่างคนต่างก็อยู่ต่างแดนไม่มีพ่อไม่มีแม่ ก็ถือโอกาสทำบุญเดือน10นี่แหละหรือว่าทำบุญรวมญาติเราก็มาพบปะกัน เรียกว่าทำบุญสามัคคีกันในครอบครัวก็ใช่ ฉะนั้นในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราทำบุญกัน รำลึกนึกถึงบรรพบุรุษ ด้วยความที่ว่าอยากให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับดับขันไปนั้น มีความสุขความเจริญในภพภูมิที่ท่านอยู่เราจึงมาทำบุญให้ ความจริงแล้วพ่อแม่เรานั้นไปเกิดแล้วแหละนะไปเกิดแล้ว แต่ที่เราทำบุญให้นั้นเป็นความกตัญญู เป็นหน้าที่ของเราที่เราพึงกระทำในฐานะที่เราเป็นญาติ ในฐานะที่เราเป็นลูกเป็นหลาน จึงเป็นหน้าที่ของเราที่จะทำบุญอุทิศไปให้กับท่านเหล่านั้น เป็นการน้อมรำลึกนึกถึง อุปการะคุณที่ท่านทำไว้สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่เคยเลี้ยงดูที่ให้ข้าวน้ำนมป้อนให้ความอุปถากอุปถัมภ์ เราจึงทำบุญไปให้ ฉะนั้นในช่วง15วันนั้น จึงมีญาติโยมบางคนบางท่านมาทำบุญก่อน หรือว่านิมนต์พระคุณเจ้าไปทำบุญที่บ้านเป็นกรณีพิเศษ นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่สมบูรณ์ หลายวันพระที่ผ่านมานั้น อาตมาก็ตั้งข้อสังเกตว่า ญาติโยมหลายๆคนหลายๆท่าน ก็ขวนขวายรีบเร่งที่จะทำบุญกุศลให้เกิดขึ้นกับตนเอง ในส่วนที่เป็นบุญที่เรียกว่าสังฆทานก็ดี ในส่วนที่เป็นบิณฑบาตก็ดี สิ่งเหล่านี้แหละถือว่าหนึ่งทำบุญให้กับตนเอง สองเรามีบุญแล้วเราก็อุทิศไปให้กับคนอื่น มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นต้น นี่ก็คือเป็นหน้าที่ของเรา สิ่งหนึ่งที่ อาตมาเห็นอยู่เป็นประจำนั้นก็คืออยากจะเทศให้ฟังหลายครั้งหลายคราวก็เช่นเดียวกัน ว่าพอตอนเช้าญาติโยมมาทำวัดก็ดี ตอนเย็นพระเณรมาสวดมนต์ก็ดี ทำไมว่าแต่บทเดิมๆทำไมว่าแต่บทอิติปิโสทำไมว่าแต่บทสวากขาโต ทำไมว่าแต่บทสุปฏิปันโน ทำไมเราต้องสวดบทเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาตมาก็อยากจะพูดให้ฟังเหมือนกันว่าเหมือนนะโมเนี่ยทำไมเราต้องว่า3 ครั้ง พุทธังสรณังคัจฉามิทำไมต้องมีทุติยัมปิทำไมต้องมีตติยัมปิ ก็เลยอยากจะพูดให้เข้าใจในวันนี้ว่าสิ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันมีที่มา มันมีที่มาพอมีที่มาปุ๊บเนี่ยเราไปพูดกับใครเราไปพูดให้ใครฟัง เราก็สามารถที่จะได้มีหลักมีฐานว่านี่มันมีที่มานะ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหรอก นะแต่ว่าเราถือตามพระไตรปิฎกถือตามพระพุทธเจ้า เหมือนบทสวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนเนี่ยอาตมาไปอินเดีย พระอินเดียก็สวดได้ พระเนปาลก็สวดได้ พระพม่าพระเวียดนามพระกัมพูชาก็สวดได้ นั่นแสดงว่าเป็นหลักสากลเป็นของพระพุทธเจ้า อรหันต์สัมมาก็เช่นเดียวกันเขาสวดได้ แต่พอเราสวดชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง คาถาชินบัญชรเนี่ยสวดได้เฉพาะไทยเรา แสดงว่ามีเฉพาะประเทศไทย พอประเทศ ประเทศศรีลังกาเนี่ยสวดไม่ได้ ฉะนั้นเวลาเราสวดได้แม้กระทั่งพระชาวยุโรปที่เขาสวดเป็นภาษาอังกฤษก็เหมือนกันเขาก็แปลจากบทอิติปิโสนี่แหละ เป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ สาเหตุที่เราต้องกล่าวทุกวันทุกวันนั้นเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราสรรเสริญ เราสรรเสริญเราซาบซึ้งในพระคุณของพระพุทธเจ้า เราซาบซึ้งในคำสอนของพระองค์ก็คือพระธรรม เราซาบซึ้งในบุญคุณของสังฆะคือหมู่พระสงฆ์ ที่นำคำสอนมาให้กับพวกเรา ได้ฟัง มีพระบาลีบทหนึ่งที่เราได้ยินได้ฟังอยู่เป็นประจำเวลาพระท่านมาเทศน์ นั่นก็คือกิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ได้ยาก กิจฉังมัจจานชีวิตัง การดำเนินชีวิตหรือว่าการมีชีวิตอยู่ของหมู่สัตว์ของมนุษย์ก็เป็นสิ่งที่ยาก กิจโฉพุทธานามุปาโทการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ก็เป็นสิ่งที่ยาก กิจฉังสัทธัมมัสสวนังการฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น ก็เป็นสิ่งที่ยากเช่นเดียวกัน ญาติโยมสังเกตดูว่าสิ่งที่ยากสี่ประการนี้เรามีครบถ้วน ถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ยากแต่เราได้มาหมดแล้ว กิจโฉมนุสสปฏิลาโภการเกิดเป็นมนุษย์เราก็เกิดแล้วเราเป็นแล้วเราได้แล้ว เราโชคดี กิจฉังมัจจานชีวิตังตอนนี้เรามีลมหายใจอยู่ เป็นสิ่งที่ยากแต่ตอนนี้เรายังมีลมหายใจเรายังได้มัน ยังมีอยู่ยังสัมผัสอยู่ กิจโฉพุทธานามุปาโทเราไม่สามารถที่จะเกิดทันพระพุทธเจ้าต่อพระองค์ได้ แต่เราอยู่ในยุคของพระพุทธองค์ เรียกว่าศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสมณโคดม พระองค์ที่สี่ในภัทรกัปนี้ เรายังอยู่ในพุทธกาลในยุคของพระพุทธองค์อยู่ ฉะนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยาก เราเกิดทันพระพุทธเจ้าแต่เป็นช่วงหลังปรินิพพานแล้ว กิจฉัง สัทธัมมัสสวนัง การฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยากแต่ตอนนี้เราฟังจากตัวแทนของพระสงฆ์ที่นำสืบๆกันมาถ่ายทอดให้พวกเราฟัง ฉะนั้นสิ่งที่ยากทั้งสี่ประการนี้เรามีครบถ้วน แต่ถ้าเราไม่ขวนขวาย เราปล่อยปละละเลยก็จะกลายเป็นว่าเรามีความประมาทในชีวิตเราปล่อยสิ่งที่มันยากนี้ผ่านไป เมื่อเราได้สิ่งที่ยากทั้งสี่ประการนี้มาในชีวิตแล้ว เราจึงมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ามาสรรเสริญ พระพุทธคุณอิติปิโส มี9ประการ เรียกว่า969พระพุทธคุณมี9ประการ พระธรรมคุณมี6ประการ และพระสังฆคุณนั้นมี9ประการ คุณของพระพุทธเจ้าตั้งแต่อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้น เรียกว่าเป็นคุณของพระพุทธเจ้ามี9ประการจนกระทั่งถึงภควาตินั่นคือพุทธคุณ เราก็มาสวดทุกวันสวดทุกวันเป็นการย้ำเตือนเป็นการขอบคุณเป็นการสรรเสริญ เพื่อให้จิตของเรานั้นอยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เมื่อเราตายไปแล้วจิตเราจะได้ไม่หลุดจากพระรัตนตรัย สมัยก่อนหน้านี้ที่เป็นช่วงจตุคามฟีเวอร์ โยมนับถือพุทธมั่งนับถือพราหมณ์มั่งนับถือผีมั่ง อาตมาเห็นอยู่ปัจจุบันนี้เอ๊ะนับถือพุทธอยู่ดีๆทำไมไปไหว้พระพิฆเนศเสร็จแล้ว สร้างกันใหญ่โตไปโอ้จัดกันอลังการ บางคนก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเราเอ๊ะแต่ทำไมไปไหว้ครูครอบครู มีพ่อฤาษีมีปู่ฤาษีอะไรเยอะแยะ นั่นเป็นเพราะอะไรนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่เชื่อมั่น ไม่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัย พอเราไม่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัยเนี่ยเราจึงหาที่พึ่งอย่างอื่น เหมือนญาติโยมเนี่ยเข้ามาวัดพระไม่มีสอนหนังสือไม่ได้เทศน์ไม่ได้บรรยาย พระไม่มีงานทำ พอไม่มีงานทำทำอะไรล่ะทีนี้ทำปลัดไม่มีอำเภอ แจกญาติโยมปลัดขิก กลายเป็นวัดมีของขลัง ก็เลยเป็นเหตุให้นอกลู่นอกทาง เพราะฉะนั้นนี่ก็คือว่าถ้าเรามั่นใจในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วเนี่ยเราจะไม่หลงทิศหลงทาง เหมือนกับการที่เรามาสวดทุกวันทุกวันนี้ก็เหมือนกัน เวลาพระธรรมวัดก็อรหังผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราก็ไหว้ทุกวันทุกวันจนกระทั่งเราจำได้ชินปาก สาเหตุที่เราต้องสวดทุกวันทุกวันนี้เป็นเพราะอะไรหนึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นแผนพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตรัสรู้ให้พวกเราเห็น รู้มาก่อนเราเป็นตัวอย่างให้กับเรา แล้วก็พระองค์ก็ทรงแสดงคำสอนออกมาก็คือเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ แล้วก็มีหมู่ที่เป็นสักขีพยานก็คือพระสงฆ์ ประพฤติปฏิบัติตามแล้วได้บรรลุพระอรหันต์สัมผัสข้อเท็จจริงจากคำสอนนั้น แล้วก็นำมาสั่งสอนพวกเราพวกเราก็ปฏิบัติตาม นั่นก็คือมีพระพุทธเป็นผู้นำมีพระธรรมเป็นแผนที่มีพระสงฆ์เป็นผู้ชี้ อุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้เดินตามทั้งหมดทั้งมวลนั้นเราคือพุทธบริษัท นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะนำมาฝากพวกเราญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านว่า ทำไมเราต้องสวดมนต์ทุกวันทำไมเราต้องกล่าวทำวัดทุกวัน เพื่อให้จิตของเรานั้นยึดมั่นในบทสวดในพระรัตนตรัย วันนี้ได้นำพระธรรมเทศนา ว่าด้วยที่ปรากฏในนโม ฎีกา ที่ปรากฏในคัมภีร์ มาชี้แจงให้ญาติโยมได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง บทสวดนะโมนั้นทำไมเราต้องกล่าว3 ครั้ง เหมือนกับบทพุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ยทำไมต้องมีทุติยัมปิทำไมต้องมีตติยัมปิ สาเหตุที่สวด3 ครั้งก็คือเพื่อให้เรายึดมั่น มั่นคง ในการนอบน้อมนั้นในความเชื่อมั่นนั้น คือเป็นการปักใจลงไป เหมือนกันกับพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือของเรา เราตั้งใจเช่นนี้เสร็จแล้วก็กล่าวแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สาม เพราะฉะนั้นในสมัยก่อนหน้านั้นหลังจากที่พุทธศาสนาเสื่อมจากประเทศอินเดีย แล้วก็มี วีรบุรุษท่านหนึ่งซึ่งเป็นลัทธิ ซึ่งเป็นวรรณจันทาน ก็คือดร.อัมเบกา ดร.อัมเบกาเนี่ยไปเรียนหนังสือแล้วก็มีพ่อบุญธรรมเนี่ยเป็นวรรณพราหมณ์ ก็เลยได้ลืมตาอ้าปากได้แล้วก็ปรากฏว่าท่านเป็นวีรบุรุษของชาวพุทธของเราที่กล้าอาถรรพ์ ประกาศตนว่าเป็นชาวพุทธนำชาวพุทธที่เป็นวรรณโสดวรรณจันทานเนี่ย ประกาศตนว่าเป็นพุทธมามกะ ว่าพร้อมกันกลางสนามใหญ่ๆพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แม้กระทั่งประธานาธิบดีของอินเดียมีท่านหนึ่ง ที่ท่านนำประชาชนชาวอินเดียบูชาพระพุทธเจ้า ทั้งที่เป็นชาวฮินดูนะเป็นชาวฮินดู แต่ว่าสวดสรรเสริญพระพุทธเจ้า เขาก็เลยถามว่าในเมื่อท่านเป็นชาวฮินดูเนี่ยทำไมต้องไปสวดสรรเสริญ คนศาสนาอื่น ท่านก็เลยให้สัมภาษณ์ว่า ข้าพเจ้า สวดสรรเสริญบุรุษผู้ที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นบรรพชนของประเทศอินเดีย และจะมีความผิดประการใด นั่นคือพระพุทธเจ้าเป็นคนอินเดีย แล้วก็เขากล่าวสรรเสริญที่เป็นมหาบุรุษที่ตรัสรู้ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรือง ในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช ฉะนั้นจึงไม่เป็นการผิด แต่ว่ามีคนศาสนิกอื่นที่ไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่ค่อยพอใจ แต่หลังจากนั้นมาพุทธตั้งแต่ดร.อัมเบกาประกาศตนเป็นพุทธศาสนาแล้ว ก็พุทธศาสนาก็เลยหลั่งไหลไปสู่ประเทศอินเดีย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราได้พุทธคยามาไว้ในบูชาครึ่งหนึ่ง กับพวกลัทธิมหันที่ครอบครองพุทธคยามาก่อน โดยการต่อสู้ของท่านธรรมปาละอนาคาริ เป็นชาวศรีลังกา เราต้องขอบคุณท่านเนี่ย ชาวพุทธเราต้องศึกษาว่าท่านไปต่อสู้ยังไงทำไมถึงได้มาครอบครองและให้ชาวพุทธเราเนี่ยไปไหว้ ไม่งั้นเขาไม่ยอมไม่งั้นเขาไม่ให้เราเข้า จนในที่สุดเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปไหว้ ที่พุทธคยาได้ แต่ว่า ในส่วนที่ผลประโยชน์นั้นแบ่งกันคนละครึ่ง นั่นก็คือลัทธิมหันต์ซึ่งเป็นเจ้าของที่ตรงนั้นเขาแบ่งเอาครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนั้นก็มาบูชา ที่เจดีย์พุทธคยาปรับปรุงนู่นปรับปรุงนี่ นี่ก็คือเป็นคุณูปการ ฉะนั้นเราจึงสวดสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณเนี่ยเพื่อให้เรานั้นมีจิตใจมั่นคง ในพระรัตนตรัยเราจะได้มีที่พึ่ง เราจะได้ไม่หลงทางต่อให้เรานับถือพระพิฆเนศนับถือจตุคามรามเทพแต่จิตของเรานั้นไม่นอกเหนือไปจากพระรัตนตรัย เราก็ยังถือว่าอยู่ในพระรัตนตรัยนั่นเอง วันนี้อาตมาได้หยิบยกพระบาลีขึ้นวิเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นว่านะโมสาตาคิรายะโขตัสสะอสุรินโทปวุจติภควโตจาตุมหาราชาอรหัตโตสักโกตถา สัมมาสัมพุทธัสสาติมหาพรหมเมหิปวุจติ ซึ่งแปลเป็นใจความว่านะโมสาตาคิรายะเป็นคนกล่าว ตัสสะอสุรินทราหูเป็นคนกล่าวภควโตท้าวจาตุมหาราชเป็นคนกล่าว อรหัตโต ท้าวสักกะเทวราชเป็นผู้ตั้งหรือว่าเป็นผู้กล่าวขึ้น สัมมาสัมพุทธัสสะท้าวมหาพรหมเป็นผู้กล่าว นี่คือที่มาของนะโมไม่ใช่เราว่ากันเล่นๆนะโมเนี่ยสาตาคิรายะ สมัยหนึ่งสมัยพุทธกาลนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ เชิงภูเขาสาตาคีรี ซึ่งมีสาตาคิรายักษ์เนี่ยเป็นคนดูแล ทีนี้สาตาคิรายักษ์เนี่ยไม่เคยฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นคนที่หยิ่งแล้วก็เป็นคนที่มีนิสัยดุร้าย ในเทือกเขาสาตาคีรีอยู่นี่คืออยู่หิมวันตประเทศ แต่ถ้าจะเป็นปัจจุบันนี้ก็น่าจะแถวแถวเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งก็จะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่เป็นชุมชนหนึ่ง แล้วก็พอสาตาคิรายักษ์เนี่ยมาฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เกิดความเลื่อมใส เกิดความเลื่อมใสก็เลยตั้ง เป็นคนกล่าวนโมขึ้นมา นะโมแปลว่านอบน้อมสักการะแปลว่าสักการะแปลว่านอบน้อมคือจากจิตใจที่แข็งกระด้างจิตใจที่ไม่อ่อนโยน พอฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วจึงน้อมเข้าหาพระพุทธเจ้า จึงกล่าวคำว่านะโมเป็นคนแรกนี่คือสาตาคีรายักษ์เป็นคนกล่าวเป็นคนตั้ง นะโมทีนี้ตัสสะ ตัสสะนี้อสุรินทราหู ราหูนี่คุณโยมคือเหมือนกับราหูอมจันทร์ ทีนี้ราหูเนี่ยเป็นมารเป็นมาร ทีนี้มีร่างกายใหญ่แต่ก็ได้ทราบข่าวของพระพุทธเจ้าเหมือนกันว่าเป็นมหาบุรุษที่แสดงธรรม ถูกอกถูกใจแล้วก็มีคนได้รู้ได้ดวงตาเห็นธรรมมากมาย อสุรินทราหูนี่อยากจะไปฟังธรรมของพระเจ้าเหมือนกันแต่ตัวเองนั้นตัวใหญ่เท่าโลก ไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ได้ ก็เลยไม่กล้าเข้าไป ทีนี้วันหนึ่งทนไม่ได้ก็เลยตัดสินใจไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้า พอเข้าไปสู่สำนักของพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละอสุรินทราหูเนี่ย เดินไปหาพระพุทธเจ้าต้องแหงนหน้าดู พระพุทธเจ้าแสดงธรรมอยู่นั่นคืออิทธิปาฏิหาริย์ ทั้งที่ตัวใหญ่หมายความว่าอมจันทร์ได้อมดวงอาทิตย์ได้แต่พอไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย ตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็ไปยืนแหงนหน้ามองฟังพระพุทธเจ้า แล้วก็พอฟังธรรมจบแล้วก็มีความเลื่อมใส จึงกล่าวเปล่งวาจาออกมาว่าตัสสะ นี่คือเป็นที่มาอสุรินทราหูเป็นคนกล่าวคำว่าตัสสะ ภควโต ภควโตคนที่เปล่งวาจาภควโตก็คือท้าวจาตุมหาราช ที่คุมโลกมนุษย์ของเราเนี่ยทั้งสี่ทิศมีท้าวเวสสุวรรณท้าวทัตตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ ที่ดูแล เป็นคนกล่าวคำว่าภควโต เพื่อนอบน้อมพระพุทธเจ้า ทีนี้มาถึงอรหัตโต อรหัตโตคนที่เป็นใหญ่ในสวรรค์หกชั้นเนี่ย ในเทวดาในสวรรค์นี้ก็คือท้าวสักกะ ท้าวสักกะเรามีชื่อเรียกหนึ่งว่าพระอินทร์ แต่มันไม่ใช่พระที่ชื่ออินทร์แล้วมาบวชเรียกว่าพระอินทร์นะ คือเป็นพระอินทร์ก็คือท้าวสักกะหรือว่ามัคคมานพ ที่สร้างหนทางพากันสร้างหนทางและตายไปไปเป็นท้าวสักกะเนี่ย ท้าวสักกะนี้ก็คือดูแลสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ปกครองเทวดาเช่นเดียวกัน เป็นคนกล่าวนอบน้อมพระพุทธเจ้าว่าอะระหะโต เป็นผู้ไกลจากกิเลส นะอะระหะโตเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ที่ตั้งคำว่าอะระหะโตขึ้นมา ทีนี้ มาถึงคำสุดท้ายก็คือสัมมาสัมพุทธัสสะ ท้าวมหาพรหมเป็นคนกล่าว ท้าวมหาพรหมก็คือดูแลพวกรูปพรหมอรูปพรหมเป็นใหญ่ในพรหมทั้งหลาย เป็นคนกล่าวคำว่าสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวนอบน้อมพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นี่คือที่มาของคำว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรุปอีกทีหนึ่ง คำว่านะโมสาตาคิรายักษ์เป็นคนตั้ง อะระหะโตอสุรินทราหูเป็นคนตั้ง ภควโต ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เป็นคนตั้ง ภควโต อะระหะโต ท้าวสักกะเป็นคนตั้ง สัมมาสัมพุทธัสสะ ท้าวมหาพรหมเป็นคนตั้ง จึงเป็นที่มาของคำว่านะโม ฉะนั้นเวลาเราจะไหว้ครูเวลาเราจะทำพิธีเวลาเราจะอะไรทำต่างๆเราจึงตั้งนะโมก่อน นะโมเป็นการนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า นอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าหนึ่งประเภทวิริยาธิกะ ก็คือพระเจ้าที่ตรัสรู้ด้วยความเพียรของพระองค์เอง สองพระพุทธเจ้าประเภทศรัทธาธิกะ คือตรัสรู้บำเพ็ญบารมีด้วยความศรัทธา พระพุทธเจ้าประเภทที่สามนั่นก็คือปัญญาธิกะ ที่ตรัสรู้ได้ด้วยปัญญาของพระองค์เอง พระพุทธเจ้ามีสามประเภทหนึ่งวิริยาธิกะสองศรัทธาธิกะสามปัญญาธิกะ นะโมทั้งสามชั้นนี้จึงเป็นการนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าทั้งสามประเภท ถามว่าพระพุทธเจ้าของเราเป็นประเภทไหน เป็นประเภทวิริยาธิกะและปัญญาธิกะ คือตรัสรู้ขึ้นมาเพราะปัญญาและความเพียรของพระองค์เอง นี่ก็คือเวลาเราจะทำอะไรเราจึงไหว้ครูก่อนนั่นก็คือตั้งนะโม เมื่อนะโมตั้งได้แล้วเราจะทำอะไรเราก็มีการนอบน้อม ฉะนั้นจึงทำให้เราได้ทราบที่มา และเราก็ทราบถึงความสำคัญว่าทำไมเราต้องทำวัดสวดมนต์ เราจะได้มั่นใจในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้จริงเราปฏิบัติตามแล้วเราได้เห็นผลตามนั้นจริงโดยมีพระสงฆ์เป็นผู้นำคำสอนของพระองค์นั้นสืบต่อกันมา เพื่อมาให้กับพวกเราอนุชนในภายหลังอาจจะไม่มีโอกาสมาศึกษาพระไตรปิฎกอาจจะไม่มีเวลามานั่งสมาธิรู้แจ้งเห็นธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันสืบเนื่องมาจากเวลา แต่เราก็อาศัยพระสงฆ์อาศัยการฟังเทศน์ฟังธรรมศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองสงสัยเราก็มาสอบถามว่าคืออะไรอย่างนั้นอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่ ก็จะมีพระสงฆ์เนี่ยเป็นผู้แก้มีพระสงฆ์เป็นผู้แนะแนวเรียกว่า แก้อารมณ์ คำว่าแก้อารมณ์นี้ไม่ถูกนะต้องใช้คำว่าแนะแนวหรือว่าแนะแนวทางในการประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องการปฏิบัตินั้นก็จะลุกหน้าไปนั่นเองนั่นก็คือเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของสมถะและวิปัสสนาต่อไป ฉะนั้นอาตมาชี้แจงแสดงธรรมมาในวันพระนี้ ก็ขอ สรุปจับใจความได้ว่าวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มาทำบุญในช่วงระยะเวลา15วัน ของการทำบุญเดือน10เราก็มีความเชื่อว่าพ่อแม่ของเรานั้น ที่ตายไปแล้วยังต้องการบุญจากเราเราจึงทำบุญอุทิศไปให้ด้วยความหวังว่าถ้าตกทุกข์ก็ให้พ้นจากความทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป เป็นจิตใจที่มีความเอื้อเฟื้อมีความเมตตาหวังให้ท่านเหล่านั้นมีความเป็นอยู่ที่ดี เราจึงมาทำบุญให้และเป็นหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นลูกเป็นหลาน แสดงให้เห็นถึงความกตัญญูและทำให้เกิดความรักความสามัคคีในครอบครัว แล้วก็บุญกุศลนั้นก็จะเป็นของเราเองปกปักรักษาคุ้มครองเมื่อเราตายไปแล้ว บุญนั้นก็จะเป็นของเราเองไม่ไปไหนเสียมีโจรก็ขโมยไปไม่ได้ และเราก็ได้มาฟัง คุณของพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ว่าทำไมเราต้องสวดทุกวัน และเราก็ได้มาทราบที่มา ว่านะโมทั้ง5บทนั้นใครเป็นคนตั้ง และเราก็ได้เข้าใจจะได้มีหลักฐานมีข้ออ้างอิงได้ว่าแต่ละบทแต่ละคำนั้นมีที่มาและที่ไป ตามที่อาตมาได้ชี้แจงแสดงมานั่นเองฉะนั้นก็ขอยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ รัตนัตยานุภาเวนะด้วยอำนาจของพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นั้น เอเตนะสัจวัชเชนะด้วยอำนาจการกล่าวคำอันเป็นคำสัตย์นี้สัทธาโสตถีภวันตุโว ขอความสุขขอความเจริญขอความเจริญในธรรมจงมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทั้งหลาย ตามที่ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุอะ